มาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนเพื่อนยูทูเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะจ้าทั่วประเทศไทยเลยจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะวันนี้วันที่หนึ่งพี่ตู่ก็จะเริ่มมาทาอาหารวันที่หนึ่งนะจ๊ะมาดูกันนะจ๊าว่าพี่ตู่จะทำอะไรเอ,อ ะะวันนี้ง่ายๆทานอาหารแบบฝรั่งฝรั่งไดเยอะแล้วเมื่อวานนะอาหารอิโนโดก็อร่อยดีนะเพื่อนๆแต่มันก็ไม่อิ่มเท่ากับอาหารไทยกินข้าวเผ็ดๆวันนี้พี่จุก,ก็จะมาผัดเผ็ดไม่ใช่กะเพราไม่มีกะเพราที่นี ผัดเผ็ดหมูใส่ใบโหะระอะะระาอยู่ในช่องแข็งน้ำสังอยู่เมืองไทยแนละ้วของสดสดที่นี่ซื้อมาก็เยอะๆก็ต้องมาใส่ถุงแบ่งไว้เป็นถุงๆแล้วเราก็แช่แข็งไว้ถ้าจะผัดเผ็ดเราก็เอาออกมามันก็อร่อยเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่เท่าของสด เพนะจ๊ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยจ้ะพ่กำหายไปแล้วให้เ,เพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆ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 ,ๆ,ๆนะจ๊ะ ที่แล้วที่ไม่ดีก็ขอให้ดีดีดีด,ด,ดีที่สุดปีนี้ให้ดีตลอดไป<ม><ม>เจ้ากรรมนายเวรก็ไปซะอย่ามาจองเวรจองกรรมกันเลย <laughs> ชอบทามโหมละพาอยู่แล้วขับเผ็ดพี่สูดจะบอกเลยที่ถ้าไปทานอาหารข้างนอกนะที่ตูดจะไม่ไม่ใส,ส่กับฟัาพี่ไม่รู้นะชอบใครทอกมันสูตูเป็นคนที่ชอบโหละพาจะ้ะทานกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ชอบเราไม่รู้ว่ามัน,ม,นมันเหมือนมันเหม็นเขียวอะ่ะนี่ก็เหมือนกันนะพี่พี่ที่เคยมาทำข้าวเลยทำไมไม่ผัดเผ็ดหมูใส่พริกแห้งอ้อไม่ชอบพริกสดผัดข้าวอะ่ะ ที่นี่เขาเล่นพุกันเพืเ่อนๆจะเล่าให้ฟังทีงนี้พุกน่ะมันไม่ใช่พุกถูกกฎหมายมันเป็นพุผิดกฎหมายที่บ้านที่ตู่เนี่ยตำรวจมามาเป็นมือจะขี่คันรถเลยไมายึดไปหมดเลยใช่ หมูสับลงไปนะจ๊ะมายึดเอาไปจับทนไปอีกมันเหมือนอย่างไม่ได้เล่นทู่อะไรได้ยินแม่ที่ถั่วลงทิอยู่อ่ะแต่บางทิชชู่ลงไม่ได้ตัวเขาจะว่าเอาเอาตำรวจมาจับแบบไอตูนี่ตื่นเต้นกันหมดไงมันเหมือนอย่างนั้น เอาพัฒนเน้นเราเนี่ยถหล่มไปเลยอ่ะต้องบุง้งบุง้งบุง้บงหัวอ,อกหัวใจพี่ตู่เนี่ยสะเทือนไปหมดอ่ะพี่ตูต่ต้องไปนอนเอาเครื่องหายใจใช่ไหมพอพี่ตู่นอนใส่เครื่องหายใจอยู่แล้วเลยสะเทือนไปหมดอ่ะมันเหมอือนไม่ใช่สนุกสนานเนี่ยมันจะเอาเป็นเอาตายเลยนะโอ้ยมันวิ่งหนีตำรวจกันเพื่อน เรื่มงนี้ตำรวจตำรวจก็มาเยอะเนาะแต่เขาเอาไว้ที่เหล็กกระบ,บังอะไรมาด้วยว่มามาสู้กันเลยอ่ะแต่เขาก็จับได้หลายคนอยู่ตู่ถ่ายทำวิดีโอไว้มล้ก็ไม่กล้าออกเดี๋ยวหัวโลกเขาดูมันเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเขา kau non โชว์โชว์จะไม่ทำอะไรวันนี้ก็อาหารจานเดียวจะเหมือนเดิม น้ำมันหวยลงไปจ้านี่จะขาดไม่ได้ real yeah. okay.

แค่ไว้แต่เรา่าขัดมันก็เหมือนเดิมเห็นไหมเชี่ยวหน่อยแต่เขาก็สีฟันเขียวหนูอันี้ก็สำเร็จแล้วเจ้าดูหนูข้าวดขีดเลยแล้วเนี่ยอือเราทำงานอยู่อยู่ ăn lên chứ tình anh ăn thêm đấy. ăn thêm đi นี่ข้าวเที่ยงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหลือไว้เนี่ยตรงเย็นอีกมื้อหนึ่งจบอาหารจานเดียวแค่นี้แหละคนเดียวของเผ็ดๆโอ้โหสมใจเลยจ้ะนี่ก็เอาไว้ทานตอน,น เสร็จแล้วจ้ะสปรายจ้ะเห็นไหมผัดเผ็ดหมูใส่ใบโหระพาจ้ะแล้วก็ไข่เหลืออยู่เมื่อวานนี้เอาเอาเอา,เอาซ้ำซอสมาเยอะๆโอ้ยอทานไม่เอ่ยนี่แหละอาหารพี่ตู่วันนี้นะจ๊ะ ข้าวด้วยกันนะจ๊ะผัดเผ็ดโหละพาผัดเผ็ดนั่แหละผัดเผ็ดหมูผัดกระเพราหมูจ้าแม่โหระพาเห็นไหมมันก็สดน่าอร่อยแล้วก็ต้องมีผักแอมด้วยต้นหอมจ้านี่แหละ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะหอมหอมอ่อนๆแตงกวาอ่อนๆนะจ๊ะมาทานไม่เอ่ยแต่ก็ไม่แน่ปีใหม่ปีนี้ก็เดี๋ยวพี่ตู่ก็ อาจจะลงคลิปทานข้าวนั่งคุยกับเพื่อนๆไปแต่คลิปนี้ทำผัดเผ็ดหมูให้ดูก่อนนะจ๊ะจะให้ชิมไหมเนะี่ย่ต้องชิมเนาะเดี๋ยวีปสู่ไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะนี่ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกับเพื่อนๆไว้นะจ๊ะข้าวสวยร้อนๆจ๊ะผัด กะเพราหมูจ้โอเคนะจ๊ะเอาไว้ชมคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ